ลาภที่เหนือลาภ
ขณะใดที่มีความเข้าใจอย่างซาบซึ้งจริงๆขณะนั้นก็คือรู้ว่าธรรมะมีรสค่ะ ที่เลิศกว่ารสอื่นเพราะว่ารสอื่นเนี่ยชั่วคราวแค่กระทบลิ้น แต่ว่ารสของพระธรรมนะคะก็จะมีทำให้เราเกิดความปิติมากขึ้น คุณธีรพันธ์คะวันนี้ได้ลาภหรือยัง
ได้แล้วครับ
คุณธีรพันธ์ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ลาภอะไรคะ
ลาภคือศรัทธาที่มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นทีเล็กทีละน้อยครับ
ถ้าเข้าใจคำนี้จริงๆนะคะก็จะรู้ว่าเป็นลาภที่เหนือลาภใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าทุกคนมุ่งหวังแต่ลาภทางตาเห็นสิ่งที่น่าพอใจทางหูได้เสียงทางจมูกได้กลิ่นทางลิ้นก็ต้องรสอร่อย แล้วก็ทางกายก็กระทบสัมผัสสิ่งซึ่งไม่ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนก็เข้าใจว่านั่นเป็นลาภ แล้วยศล่ะได้บ้างหรือเปล่า
ก็ได้บ้างครับ
ชาวโลกปรารถนายศอื่นใช่ไหมคะ แต่ว่ายศจริงๆต้องเป็นของความดี ถ้าไม่ดีแล้วเป็นยศได้ไหมเป็นเกียรติยศได้ไหมคะความไม่ดีแล้วยศอะไรล่ะคิดว่านั่นคือยศนี่คือยศตำแหน่งต่างๆหรืออะไรต่างๆเข้าใจว่านั่นเป็นยศแต่ ยศอย่างนั้นหรือที่จะทำให้เป็นที่นับถือเป็นที่กล่าวขวัญ ถ้าความประพฤติไม่ดีที่ชาวโลกคิดว่าเป็นยศต่างๆน่ะเป็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะอย่างทุกคนที่มาที่มูลนิธิเห็นอะไร เห็นคนที่พอใจที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายเห็นหรือเปล่าคะ เห็นเป็นลาภหรือเปล่า เห็นอะไรอะไรที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นมิตรสหายเป็นสิ่งสวยๆงามเป็นลาภหรือเปล่าเป็นหรือไม่เป็นคะ
เพราะว่าความหมายของลาภก็คือการได้มาซึ่งสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจครับ
มาเพื่อเหตุนี้เหรอคะ อยากได้ลาภก็มาแล้วใช่ไหมคะโลภะ ได้แล้วก็ยังมีกิเลสอีกเยอะเลยลาภแต่ว่าการที่จะได้เข้าใจพระธรรม เป็นลาภอันประเสริฐได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นให้รู้ได้เลยค่ะลาภอื่นไม่ใช่ลาภประเสริฐแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มีความเข้าใจพระธรรมเมื่อนั้นแหละคือลาภประเสริฐเพราะฉะนั้นมีลาภประเสริฐแค่ไหน มาเพื่อลาภประเสริฐที่จะได้มีศรัทธาที่จะได้มีความมั่นคงในการที่จะรู้ว่าชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ไม่ใช่กินนอนติดข้อง ซึ่งเป็นชีวิตประจำวันนะคะ แต่เพื่อที่จะได้รู้ความจริง ได้ถึงการหลุดพ้นจากความไม่รู้และกิเลสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆค่ะ ว่ามาแล้วกิเลสเยอะ เพราะว่ามีความต้องการลาภอย่างนี้ หรือว่ามาเพื่อที่จะได้ลาภที่ประเสริฐกว่าลาภอื่น แต่จะได้มากน้อยเข้าไหนนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับการที่ได้เห็นคุณค่าและประโยชน์ที่ได้สะสมมา ซึ่งถ้าขณะนี้มีความเห็นประโยชน์ของการที่ได้เข้าใจธรรมะ อันนี้ค่ะจะติดตามไป ที่จะทำให้ไม่มีสิ่งอื่น ซึ่งเป็นที่ต้องการ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตคือการเห็นถูกความเข้าใจถูกในธรรมะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าการฟังธรรมะเมื่อไหร่ที่เข้าใจ เมื่อนั้นจึงจะเห็นว่านี่คือลาภอันประเสริฐ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจจะคิดว่าเป็นลาภอันประเสริฐได้ไหม ฟังแต่ไม่รู้เรื่อง ฟังแล้วก็ติดในคำต่างๆ แต่ว่าฟังเมื่อไหร่เห็นประโยชน์เมื่อไหร่ จึงจะรู้ความหมายของคำว่าลาภอันประเสริฐยิ่งกว่าลาภอื่น